อัปเดต Glitch ที่เพิ่งอัปเดตไปสดๆร้อนๆเลยก็มีสัตว์เลี้ยงที่โอ้โหเทพกว่าเดิมแบบเยอะเลย อย่างตัวโดยเฉพาะตัว mythical ตัวนี้เนี่ย มันเทพจนแบบว่าตัวเก่าผมแบบตกกระป๋องมาเลยทุกคน ก็ตัวสีแดง สี่ศูนย์สี่ เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโดดเด้งมากๆเลยในเรื่อง stat คือแบบว่าตัวธรรมดาเนี่ย เท่ากับ mythical ที่เป็น rainbow ของแบบว่าในตู้ที่มันต่ำกว่านี้เลยอะแล้วก็เท่ากับแบบ Dark Matter ในแบบว่าตัวที่เทพที่สุดของอันเก่าคือมันเวอร์มากทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้ มันก็อาจจะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับทุกคนที่จะได้ตัวนี้มาเนาะ โดยเบื้องต้นนะครับผมก็ได้ลองมาฟาร์มแล้วทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้นะครับวันนี้น่าจะเป็นวิธีฟาร์มที่ดีที่สุดในอัปเดตนี้แล้วคือแบบว่าแย่งกระจายกันไปอย่างละกล่องอย่างละกล่องโดยที่มีกล่องยักษ์แบบว่าเต็มไปหมดประมาณนี้ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าผมมีเงินตันแล้วผมไปสุ่มเลยเนี่ยมันได้ไหมก็ผมบอกเลยว่ามันได้ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าขนาดผมมี game pass Mythical Hunter มี game pass Lucky อัด boost เข้าไปหมดแล้ว เออผมสุ่มเงินตันเนี่ย ผมออกแค่ สอง ตัวแล้วเป็นตัวธรรมดาด้วย ตัวทองตัว rainbow ไม่ออกสักตัวทุกคน ทีนี้ก็คงมีหลายคนสงสัยว่า อ้าวพี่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 แล้วทำไมพี่มีตัว rainbow ตั้ง สี่ ตัว ก็ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไปซื้อมาจากร้านค้าลับนะทุกคน ก็ร้านค้าลับนะครับ ก็จะเป็นร้านค้าแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็คือ อ่ะ นี่เลย มันก็จะมีตัวให้ซื้อเนี่ยเป็นตัว rainbow มาให้เลย มันก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในเซิร์ฟคนน้อยอยู่ในอะไรไม่มีใครแย่งนะ ก็สามารถแบบว่าสามารถกดเอารัวๆได้เลยทุกคน ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นี่แหละ ก็เลยสามารถกดซื้อได้รัวๆ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เพชรที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งช่วงนี้มันฟาร์มเพชรไม่ได้นะทุกคน ก็คือเราจะต้องมาหาซื้อตาม Facebook นะ อย่างกลุ่มนี้ค่อนข้างที่เป็นกลุ่มใหญ่เลย อาจจะสังเกตว่านี้ตัว rainbow มีขายใช่ไหมอ่ะ ลงมาตรงนี้ก็จะมีเพชรขายอะไรเงี้ย อย่างอันนี้หนึ่ง billion เก้าวออะไรแบบเนี้ย ก็คือหนึ่ง billion เก้าบาทนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือมันมันแล้วแต่ช่วงนะทุกคน บางช่วง rate มันก็แบบโอ้โห ได้ถูกมาก บางช่วงก็แบบอาจจะแพงอะไรเงี้ย มันแล้วแต่ช่วงนะทุกคนสำหรับอันนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ไอ้ร้านค้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่งกันใช่ไหมทุกคน เวลาร้านค้ามันเกิดมาเนี่ย คนก็จะไปซื้อกันแบบว่ารุมซื้อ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 แล้วมันก็จะ out of stock เราก็จะได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็พอมีวิธีแก้นะ อย่างถ้าเกิดว่ามีเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยจะดีมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็มีทางเลือกอื่นคือ เราสามารถหาเซิร์ฟเวอร์ที่คนน้อยได้นั่นเอง อย่างจะสังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็นหน้า Roblox ปกตินะครับทุกคน หน้า Roblox ปกติมันก็ต้องกดโหลด more โหลด more ไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าวิธีง่ายๆก็คือเราต้องพิมพ์เข้าไปใน Chrome แล้วก็บอกว่าเอ่อ Chrome Web Store พิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลย อ่ะแล้วคลิกเข้าไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาหน้านี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วทุกคน แล้วจากนั้นก็พิมพ์ search ไปตรงนี้ making Roblox better อ่าพิมพ์ไปเลยแล้วก็จากนั้นก็จะขึ้นมาตรงนี้เลย making Roblox better แล้วจากนั้นเรากด add to Chrome ไป แล้วทีนี้แหละเราก็จะสามารถใช้อันนี้ได้นั่นเองพอกลับลงมาในหน้าเซิร์ฟเวอร์อาจจะสังเกตเห็นว่าผมสามารถเลื่อนสามารถเลือกเลขอะไรไปอย่างนี้ได้ละ ซึ่งทีนี้เราก็จะเข้าเซิร์ฟที่คนน้อยๆได้เพื่อที่จะได้ไม่โดนแย่งเวลาร้านค้ามาก็อาจจะโดนแย่งอยู่แหละแต่ว่าไม่เยอะเท่า แต่ถ้าเกิดว่ามีเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็คือถือว่าโอเคเลยทุกคน แต่ก็นั่นแหละโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับการหาตัว สี่ศูนย์สี่ Demon ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งตอนนี้วิธีที่ โอ พี แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือการซื้อจากร้านค้าลับนั่นเองทุกคนซื้อจากร้านค้าลับคือกดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ก็คือถ้าเกิดว่าร้านค้าลับมันเกิดมาเมื่อไหร่แล้วก็ไปกดซื้อกดซื้อกดซื้อให้เยอะที่สุด ก็มันก็จะมีตัวมันมันมีมาขายเรื่อยๆนะทุกคนคือตัวนี้เนี่ยมันขายค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็อันนี้อย่างที่ผมบอกไปคือมัน โอ พี เวอร์เลยอะตัวเนี้ย สองร้อยสำหรับตัวธรรมดา ตัวทอง แปดร้อย บี แล้วก็ตัว rainbow ประมาณ หนึ่งจุดเก้าสาม T แล้วก็ตัว Dark Matter มันก็ประมาณ ห้า T กว่าๆนี่แหละ ต่างกับ อันนี้คือ Mythical ของอันอื่นนะ สองร้อยหกสิบสาม บี เนี่ย สองร้อยเก้า บี ไอ้พวกนี้มันเป็น rainbow หมดแล้วนะทุกคน เนี่ย ตัวเนี้ยก็เป็น rainbow แล้ว Mythical เนี่ย แต่คือมันยังไม่เท่าตัวธรรมดาของที่เป็นเอ่อ สี่ศูนย์สี่ นี่เลย คือมันเวอร์มากทุกคนมันแบบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลย คือตัวนี้มันแบบว่า damage แบบว่าโดดเด้งมากๆทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีหานะทุกคน ถามว่าตัวนี้สามารถได้จากการสุ่มได้ไหม ผมก็บอกเลยว่าได้ แต่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย ขนาดผมมี game pass ครบ แล้วก็มีเงินตันเนี่ย ผมยังได้แค่สองตัวแล้วเป็นตัวธรรมดาด้วยทุกคน ก็คือเราก็เล่นๆไปอ่ะเราก็สามารถไปเล่นไปชิวๆไปเรื่อยๆได้ประมาณนี้ แต่วิธีที่หาตัวนี้ได้ โอ พี ที่สุดในตอนนี้ก็คือการซื้อจากร้านค้าลับนั่นเอง ยังไงสำหรับคลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ